เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนั้นน่ะ มันบินอยู่เหนือหัวของคุณโดยเคลื่อนที่เป็นวงกลม หลงทางหรือเปล่านะ ระบบนำทางมีปัญหาหรือเปล่า เปล่าเลย ใจเย็นก่อน มันเป็นเพียงการโรยเกลือเหนือเมฆที่เรียกว่าการทำฝนเทียมไงล่ะ ตอนนี้ผมรู้ว่าเกลือใช้ป้องกันไม่ให้คนลื่นและไม่ให้รถลื่นไถลออกนอกถนนในฤดูหนาว แต่ทำไมเราจะต้องทำบนท้องฟ้าด้วยล่ะ ก็นะ ปัญหาภัยแล้งเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลก ทั้งทำให้ขาดน้ำดื่ม ดินแห้ง พืชเหี่ยวแห้ง ซึ่งการทำฝนเทียมนั้นสามารถแก้ปัญหานี้ได้เสมอ กล่าวง่ายๆคือ กระบวนการทั้งหมดคือการโปรยสารเคมีไปบนเมฆเพื่อทำให้หิมะหรือฝนตก โดยจะมีการใช้สารที่ต่างกันไป เช่น ซิลเวอร์ไอโอไดด์สีเหลือง น้ำแข็งแห้ง หรือแม้แต่เกลือทั่วไป พวกมันจะผสมเข้ากับเมฆและทำให้พวกมันหนาขึ้น ยิ่งเมฆมีขนาดใหญ่ โอกาสที่ฝนหรือหิมะตกก็จะมีมากขึ้น มันเป็นแบบนี้น้ำระเหยขึ้นสู่บรรยากาศในรูปของก๊าซ ที่นั่นมันจะเย็นลงและก่อตัวเป็นเมฆ ยิ่งหยดน้ำใหญ่และหนักมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งตกลงสู่พื้นเร็วขึ้นเท่านั้น ฝนเทียมจะช่วยเร่งการเติบโตของหยดน้ำเหล่านี้ เครื่องบินจะยิงสารเคมีเข้าไปในเมฆ หรือปล่อยสารเคมีขณะบินใกล้ๆ บางครั้งการทำฝนเทียมก็ทำเสร็จจากพื้นดิน นักวิทยาศาสตร์อ้างว่า เมื่อบรรยากาศสะอาด โอกาสที่ฝนจะตกลงหลังทำฝนเทียมจะเพิ่มขึ้น สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากบรรยากาศสกปรก ตัวเลขจะต่ำเหลือเพียงแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถึงกระนั้น บางคนก็ยังกังขาเกี่ยวกับแนวคิดการทำฝนเทียม พวกเขาแน่ใจว่าวิธีนี้ใช้ได้กับเมฆที่ทำให้ฝนตกเท่านั้น แต่ถ้าฝนเทียมได้ผล หลายๆภูมิภาคที่มีน้ำน้อยหรือเกิดภัยแล้งเป็นประจำก็จะได้รับการช่วยชีวิตแน่ๆ แม้แต่สถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดก็มีน้ำในอากาศ เมื่อจัดการให้เกิดหยดน้ำแล้ว เรียบร้อย คุณก็สามารถสร้างฝนได้แล้วล่ะ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ฝนเทียมสามารถช่วยได้นั่นคือ ลูกเห็บ ในบางพื้นที่พายุลูกเห็บเพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถสร้างความเสียหายได้มากถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ นั่นเป็นเหตุผลที่เครื่องบินดัดแปลงพิเศษเข้าหาพายุ และพ่นสารเคมีใส่เมฆอย่างไม่เกรงกลัว มันช่วยลดขนาดลูกเห็บ อีกทั้งหากทันเวลา เครื่องบินจะป้องกันไม่ให้หอคอยเมฆขนาดเล็กใหญ่เกิดขึ้นเป็นพายุลูกเห็บขนาดใหญ่ เคยสังเกตเห็นเส้นขาวที่เครื่องบินทิ้งไว้ไหม สิ่งเหล่านี้เรียกว่าทางเมฆสีขาว ซึ่งจะปรากฏขึ้นเมื่อปล่อยความชื้นจากเครื่องยนต์เจ็ตผสมเข้ากับบรรยากาศ มันเย็นกว่า และมีความดันต่ำกว่าก๊าซไอเสียเป็นอย่างมาก ไอน้ำที่มาจากมันเกิดการควบแน่นและแข็งตัว สิ่งนี้ก่อตัวเป็นก้อนเมฆเช่นเดียวกับอันที่มาจากการหายใจของคุณในวันที่อากาศหนาว ทางเมฆขาวอาจจะมีความหนาแตกต่างกัน พวกมันสามารถอยู่บนท้องฟ้าได้หลายชั่วโมง หรือหายไปหลังผ่านไปหลายนาที พวกมันสามารถยืดได้หลายกิโล หรือค่อนข้างสั้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับระดับความสูง ความชื้น และอุณหภูมิบนนั้น มาดูเมฆสีขาวอย่างละเอียดกัน คุณอาจจะเดาสภาพอากาศได้ ถ้าทางเมฆสีขาวบางและอยู่แป๊บเดียว อากาศในระดับความสูงที่สูงขึ้นไปนั้นจะแห้ง จะไม่มีฝนตก และอากาศก็จะดี แต่ถ้าคุณเห็นทางเมฆสีขาวหนาๆอยู่บนท้องฟ้าเป็นเวลานานให้ติดร่มออกไปข้างนอกด้วยอากาศจะชื้นและอยู่เหนือหัวของคุณมันเป็นสัญญาณเริ่มต้นของพายุที่กำลังจะมาถึง เครื่องบินโดยสารทั่วไปนั้นอยู่ที่ระดับความสูง สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรใน สิบ นาทีแรกของการบิน แต่ความสูงที่เครื่องบินสามารถขึ้นไปสูงถึงได้นั้นขึ้นอยู่กับน้ำหนักและลักษณะอื่นๆด้วย อย่างเช่น คองคอร์ด เครื่องบินโดยสารความเร็วเหนือเสียงที่มีชื่อเสียงความเร็วสูงสุดของมันเร็วกว่าความเร็วเสียงถึงสองเท่า และมันเคยบินได้สูงกว่าเครื่องบินอื่นๆในยุคสมัยใหม่นี้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตรแต่เครื่องบินลำนี้เป็นข้อยกเว้นเหนือกฎในการบินด้วยความสูงนี้เครื่องบินจะสามารถหลีกเลี่ยงสภาพอากาศเลวร้ายได้นั่นก็เพราะว่าลมแรงและฝนตกหนักมักจะเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศที่อยู่ต่ำกว่า อีกทั้งการบินที่ระดับความสูงนั้นยังช่วยให้เครื่องบินหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดทางอากาศ เช่นเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินส่วนบุคคลแถมนกและแมลงตัวใหญ่ก็รบกวนคุณระหว่างบินไม่ได้ด้วย และหากเกิดเหตุฉุกเฉินที่ความสูงมากกว่า สิบ กิโลเมตรนักบินจะมีเวลามากขึ้นในการคิดหาทางออกที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ทำไมเครื่องบินพาณิชย์ถึงบินสูงกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เมตรไม่ได้นะ ก็นะไม่ใช่ว่าพวกเขาทำไม่ได้แต่พวกเขาไม่ทำเพราะหากทำแบบนั้นก็จะมีปัญหาทางด้านความปลอดภัยอย่างมากอย่างแรกถ้าเครื่องบินบินสูงขนาดนั้นมันจะต้องใช้เวลามากกว่านี้เพื่อกลับไปยังระดับสูงที่ปลอดภัยและในเวลาฉุกเฉินเช่นช่วงความดันอากาศลดลงอย่างรวดเร็วทุกๆวินาทีนั้นมีค่าที่ระดับความสูงต่ำกว่าเครื่องบินนั้นพึ่งพาลมได้เช่นกันหากพวกมันบินสูงเกินไป จะเป็นการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่อยู่ในอากาศมากเกินไปขณะเดินทางด้วยความเร็วสูงมากเครื่องบินก็ไม่สามารถสื่อสารกับภาคพื้นดินได้เช่นเดียวกับเมื่อบินต่ำกว่าเมื่อเครื่องบินบินสูงเกินไปอากาศไม่สามารถให้แรงยกเพียงพอที่จะทำให้เครื่องบินบินต่อไปได้แรงยกถูกสร้างขึ้นโดยความแตกต่างของความกดอากาศแต่ในระดับความสูงที่แตกต่างนั้นมีน้อยเกินไป อากาศอาจจะดูไม่มีอยู่จริงเพราะมันไม่ได้เห็นชัดเหมือนโลหะหรือพลาสติกแต่มันก็ยังเป็นหนึ่งในสิ่งที่ช่วยให้เครื่องบินสูงขึ้นสมมุติว่าเครื่องบินกำลังมุ่งหน้าไปสู่อวกาศมันมีปีกขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดและมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแต่ยิ่งขึ้นไปสูงเท่าไรอากาศก็จะยิ่งเบาบางลงจนแทบไม่เหลือจากนั้นก็ไม่มีอะไรที่ช่วยให้เครื่องบินไปได้ไกลกว่านี้แล้วเพราะมีสูญญากาศอยู่ใกล้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เรายังต้องใช้จรวดเพื่อขึ้นสู่อวกาศอยู่ และท้ายที่สุดนี้เครื่องบินไม่บินสูงเกินไปเพราะน้ำหนักเกินไปยิ่งเครื่องมีน้ำหนักมากเท่าไหร่ก็ยิ่งยากที่จะทำให้เครื่องอยู่ในระดับความสูงที่กำหนด เครื่องบินจะไม่บินขึ้นเมื่ออากาศร้อนเกินไปอย่างแรกคือเครื่องยนต์เจ็ตไม่ชอบอุณหภูมิที่สูงเกินไปปัญหาที่ใหญ่กว่ามากเกี่ยวกับอุณหภูมิที่ร้อนเกินก็คือเครื่องบินไม่สามารถสร้างแรงยกพอที่จะลอยขึ้นไปในอากาศ และคุณก็คงรู้ว่าถ้าไม่มีแรงยกก็ไม่มีเที่ยวบิน ในการสร้างแรงยกนี้ อากาศรอบๆเครื่องบินควรจะมีความหนาแน่นพอ แต่ยิ่งอากาศร้อนเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความหนาแน่นน้อยลงเท่านั้น เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น โมเลกุลของอากาศจะร้อนขึ้นและเริ่มเคลื่อนที่เร็วขึ้น พวกมันยังแยกออกจากกัน สร้างช่องว่างระหว่างกันมากขึ้น ทำให้ความหนาแน่นของอากาศต่ำ เมื่อปีกเครื่องบินไม่มีความหนาแน่นที่เพียงพอ มันก็ไม่สามารถสร้างแรงยกที่จำเป็นต้องมีได้ อุณหภูมิสูงสุดที่เครื่องบินสามารถขึ้นบินหรือลงจอดได้ขึ้นอยู่กับเครื่องบิน ความยาวรันเวย์ น้ำหนักที่บรรทุก และระดับความสูงของสนามบิน ส่วนใหญ่แล้วคือ สี่สิบสามถึงห้าสิบสอง องศาเซลเซียส เครื่องบินยังสามารถบินผ่านพายุเฮอริเคนได้ แถมมันยังเป็นเที่ยวบินที่มีความอันตรายน้อยกว่าพายุฝนฟ้าคะนองอีกต่างหาก ทำไมน่ะหรอ นั่นก็เพราะว่าพายุเฮอริเคนที่ร้ายแรงที่สุดสามารถเดินทางได้หลายพันกิโล และผลกระทบของมันก็สามารถคงอยู่ได้หลายวันหลังจากนั้นไงล่ะ พายุเฮอริเคนส่วนใหญ่ก่อตัวที่ระดับความสูงต่ำกว่าฝนฟ้าคะนองมาก จึงเป็นเหตุผลที่เครื่องบินสามารถบินผ่านบางส่วนของเฮอริเคนได้ง่ายๆ แต่แน่นอนว่าไม่มีสายการบินพาณิชย์ไหนสามารถบินผ่านตาพายุเฮอริเคนได้ เพราะพลังลมตรงนั้นแรงที่สุด ยิ่งบินห่างจากศูนย์กลางของเฮอริเคนมากเท่าไหร่ เครื่องบินก็ยิ่งไม่ต้องตกอยู่ในอันตรายมากเท่านั้น สำหรับพายุฝนฟ้าคะนอง มันสามารถสร้างเมฆขนาดมหึมาได้ ยอดของมันสามารถสูงได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร ซึ่งสูงกว่าระดับความสูงการเดินทางของเครื่องบินพาณิชย์เกือบสองเท่า ดังนั้น เมื่อเครื่องบินเจอพายุฝนฟ้าคะนอง นักบินจะพยายามหาเส้นทางอ้อม หรือบางทีก็อาจจะทำเพียงแค่เลี้ยวกลับ ถ้าเป็นไปได้ เครื่องบินนั้นหลีกเลี่ยงการบินเหนือภูเขาที่สูงมาก เช่น เอเวอเรสต์ ลองนึกภาพตอนที่เครื่องบินเริ่มสูญเสียแรงดันในห้องโดยสาร ขณะบินอยู่เหนือเทือกเขาหิมาลัยดูสิ บางที ประตูบานใดบานหนึ่งอาจจะถูกปิดอย่างไม่ถูกต้อง หรือมีรอยแตกที่หน้าต่างหรือลำตัวเครื่องบิน ผู้โดยสารและลูกเรือสวมหน้ากากออกซิเจน แต่ออกซิเจนนี้ก็จะหมดใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที และสำหรับระดับความสูง หนึ่งหมื่น เมตร นี่มันหายนะเลยล่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่นักบินจะต้องทำให้เครื่องบินลดลงไปที่ความสูง สามพัน เมตร ที่ความสูงระดับนี้ ผู้โดยสารสามารถหายใจได้โดยไม่ต้องพึ่งหน้ากากออกซิเจน แต่เครื่องบินก็ยังคงบินอยู่เหนือเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเป็นสถานที่ที่มียอดสูงถึง แปดพัน เมตร หรือกล่าวได้ว่าเครื่องบินไม่มีที่ไปแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งที่เครื่องบินจะต้องบินที่ระดับความสูงการเดินทางที่เหมาะสมก็คือ มันทำให้นักบินมีโอกาสสำหรับข้อผิดพลาด หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ กัปตันสามารถร่อนเครื่องบินพร้อมพยายามแก้ไขปัญหาไปด้วยได้ น่าเสียดาย ที่แม้แต่นักบินที่มีประสบการณ์สูงนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักที่ความสูงแค่ สองพัน เมตรต่ำลงไปที่เนินเขา สมมุติว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเครื่องบิน และต้องมีการลงจอดฉุกเฉิน นักบินอาจจะมีปัญหากับการหาที่ลงจอดในภูเขาได้ หากพูดถึงเทือกเขาหิมาลัย สนามบินกาฐมาณฑุก็สามารถรับมือเครื่องบินเจ็ตได้ แต่สถานที่แห่งนี้มีรันเวย์เดียวและไม่มีระบบช่วยลงจอด นอกจากนี้ หากคุณเคยบินข้ามภูเขา คุณจะรู้ว่าที่นี่มีความปั่นป่วนค่อนข้างร้ายแรง ลมเคลื่อนที่ผ่านเทือกเขาสูงด้วยความเร็วที่อันตรายมาก และสร้างสิ่งที่เรียกว่าคลื่นภูเขา และถึงแม้ว่าความปั่นป่วนจะไม่เป็นอันตราย แต่สายการบินก็ยังคงต้องพยายามวางแผนเส้นทางรอบพื้นที่ภูเขาอยู่ดี